เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหารติเขตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตัตระโกภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตตะโวจะพูตปูปังภิกขเวเทวาสุรสังกาโมสมุปปปยุระโหอโหสิอัตโกภิกขเวสักโกเทวานามินโทเทเวตาวติงเสอามันเตสิสเกมาลิสาเทวานังสังข้ามกตานังอุปัจจยปยังวาชัมพิตัตตังวาโรมหังโสวาโสมะเมวตัสมิงสมเยทะชะกังอุนโลกยถะมะมังหิโวทะชะกังอุนโลกยตังยัมปวิสติปยังวาชัมพิตัตตังวาโรมหังโสวาโสปหินยิสติอโนเกเมทะชะกังอุนโลกยถะอัฏฐปชาปฏิสเทวราชัสสะทะชะกังอุนโลกยถะปชาปฏิสหิโวเทวราชัสสะทะชะกังอุนโลกยตังยัมปวิสติปยังวาชัมพิตัตตังวาโรมหังโสวาโสปหินยิสติอโนเกปชาปฏิสเทวราชัสสะทะชะกังอุนโลกยถะอัฏฐวรุณัสสเทวราชัสสะทะชะกังอุนโลกยถะวรุณัสสหิโวเทวราชัสสะทะชะกังอุนโลกยตังยัมปวิสติปยังวาชัมพิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปหินยิสติอโนเกวรุณัสสเทวราชัสสะทะชะกังอุนโลกยถะอัฏฐอิสานัสสเทวราชัสสะทะชะกังอุนโลกยถะอิสานัสสหิโวเทวราชัสสะทะชะกังอุนโลกยตังยัมปวิสติปยังวาชัมพิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปหินยิสติติตังโคปนาภิกเวสักกัสวาเทวานามินทัสสะทะชะกัง อุนโลกยตังปชาปฏิสวาเทวราชสัตชกังอุนโลกยตังวรุณัสสวาเทวราชสัตชกังอุนโลกยตังอิสานัสสวาเทวราชสัตชกังอุนโลกยตังยัมปวิสติปยังวาชัมพิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปหินเยถาปิโนปิปหินเยถาตังกิสสะเหตุสกโกหิภิกเวเทวานามินโทอวิตลาโกอวิตโทโสอวิตโมโหพิรุชัมพีอุตลาสีอปลายีติอหันจะโกภิกเวเอวังวตามิสเกตุมหากังภิกเว อารัญญกตานังว่าลุกมูลกตานังว่าสุญญาคารกตานังว่าอุปัจจยปยังว่าชัมพิตัตตังว่าโลมหังโสว่ามะเมวตัสสมิงสมเยอนุสไลยาตาอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน สุกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสตมสาราธิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะมังหิโวภิกเวอนุสรตังยัมปวิสติปยังว่าชัมพิตัตตังว่าโลมหังโสวาโสปหินยิสติอโนเกมังอนุสไลยาตาอัตธัมมังอนุสไลยาตาสวากาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติธัมมังหิโวภิกเวอนุสรตังยัมปวิสติปยังว่าชัมพิตัตตังว่าโลมหังโสวาโสปหินยิสติอโนเกธัมมังอนุสไลยาตาอัตสังฆังอนุสไลยาตาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกลนิโยอนุตตลังปุญญาเขตตังโลกัสสาติสังฆังหิโวภิกเวอนุสรตังยัมปวิสติปยังว่าชัมพิตัตตังว่าโลมหังโสวาโสปหินยิสติตังกิสสะเหตุตถาคโตหิภิกเวอรหังสัมมาสัมพุทโธวีตลาโควีตโทโสวีตโมโหอภิรุอัจฉัมพีอนุตตลาสีอปลายีติอิธรรมโวจะปะกวาอิทังวัตวานะสุกโตอัฏฐาปลังเอตตะโวจะสัตถาอรัญเยลุกมูเลวาสุญญาคาเรวภิกขโว อนุสเลถาสัมพุทธังพยังตุมหากโนสิยาโนเกพุทธังสไลยาถาโลกเขตถังนาราสพังอัตธัมมังสไลยาถานิยานิกังสุเทสิตังโนเกธัมมังสไลยาถานิยานิกังสุเทสิตังอัฏฐสังฆังสไลยาถาปุญญาเขตังอนุตตลังเอวัมพุทธังสลันตานังธัมมังสังฆัญจะภิกขโวพยังว่าชัมพิตัตตังว่าโลมหังโสนเหตุสติติ